ขอกราบสวัสดีทุกท่านก็ด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณอยู่กับผม BlueZy นะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Gartic Phone กับแก๊งเอ็นโปรนะครับผม
เนี่ยเอาเรื่อง
ซึ่ง
สีถุนละวันละ
บอกก่อนนะหมดเลยแบบคือหมดเลยแบบคือวาดอะไรก็ได้
โอ้ได้ วาดภาพแล้ว
ก็คนที่2 3 4 5 6ถัดมาเนี่ยก็จะวาดกันต่อๆกันมา แล้วก็เวลาก็จะเริ่มถอยลงตั้งแต่คนที่2ล้อจานล้อจานจบละ
เนี่ยโคตรศิลปะ แม่มาดิ
มาดู
POG แม่งโคตรศิลปะ
ทำไมมือสั่น
โอ้ว่ะ
เดี๋ยว
ถ้ามีปากกาจะว่าไปยัง
เสร็จแล้ว
กดแล้วกดแล้วเรากดแล้ว
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วมันไม่ได้ให้จำด้วยนะไม่ให้จำแป๊บเดียวอ่ะ
เราจะวาดตามเขาต้องกดวาดใช่ไหมวาดภาพอ่ะ เอาตายแล้วตาย
รูปอะไรวะทุ่งหญ้าอะไรวะ
เฮ้ย
ทุ่งหญ้า
อ่าแล้วมอ
ลืมไปแล้วว่า
ไม่ใช่
และเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันต้องง่ายมากเลยเนี่ย
แมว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 แน่ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะแมวแหละใช่ไหมวะ
มันว่าแบบมันกู
เราก็เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าจะวาดยังไง
ได้จำเลยเว้ย
กูว่าแบบ no idea ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าอะไรกูวาดมั่วลงไป
อย่าอะไรที่แหละ เวลาจะ
อะไรโอ้ย
เท่
สวยทั้งงดงามและยิ่งใหญ่ ต้องใครตาย
ทำไมมันเหลือแค่นี้ มันเหลือแค่
ต้นไม้น่าสนใจมากเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตาโอ้โห
มาครับ
ต้นไม้
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอันนี้ของกูง่ายมากเลย
จำไม่ได้
ได้กูบอกเลย
ดู
กูได้หมอยสีน้ำเงินเยอะ
เอาลำ
โอ้โห เหลือแค่นี้
นี่เหี้ยเติมที่ขุด pickaxe เข้าไปไอ้สัตว์
โคตรฮะ
กูไม่รู้จะ
นี่ต้องมีที่ขุดไอ้เหี้ยที่ขุด pickaxe นี่
รูปสุดท้ายง่ายอ่ะ
นี่ของกูเป็นนารูโตะ
ต่อไปเป็นเหี้ยเลยดู นี่มึงดูนินจานินจาดูนินจากู
ไม่นะ
นารูโตะ
เหี้ย
โอ้โห นารูโตะ โหลดคลิปไว้ก่อนเลย หน้าโรบอกว่ะหน้าโรบอกว่ะจิเคมาถึงกูมันไม่ใช่
โอ้ก็ว่าอยู่
กูละไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูงง
จำไม่ได้อะ
จริงไม่เคยเจอรูป
กูว่าทำไมเหมือนกูไม่เคยเจอรูปนี้เลยสัตว์
เดี๋ยวเหลือแค่นั้นวะ
รูปแรกของไทยกูเติมที่ขุดให้ด้วยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
What the fuck
นี่
นี่เอ้ยอะไรอะอะไร
เฮ้ยคุณยาย
รูปนี้ทุกคนเรา
แบบมีแต่ผมกับ
ไม่รู้
อีผมกับด้านเลย
นี่อ่ะ
เนี่ยเราว่าตาม
ตายตาย
อีผมเปลี่ยน
ดู
โอ้โหแมวแมว เอ้ยโอจีว่าดีเว้ยเขาอยู่อ่ะ
กูเปลี่ยนแปลง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไก่
นี่กูว่าตาม
ไมค์ครับไง
พ่อว่ะ
อะไรอ่ะต้นไม้ของพ่อ
ดีมั้ง
ดีว่าดี
เออ
ดีอยู่ดีอยู่
เปลี่ยนแปลงสักคน
นี่แหละเราทำตามนี่เลย
เฮ้ยยังดีอยู่ยังดี
โย
เอ้ย
เป๊ะอันนี้เป๊ะ อันนี้เป๊ะ อะไร มาถึงกู เป็นหน้า เป็นหน้าแมว หน้าแมวเป็นสีส้ม
อะไรว่าอะไรจริง
มันเหลืออะไรเหลือแค่นั้น มันเหลือแค่นั้น
รูปแมว
แมว
ปกตินะปกติ
กดเลย
ปกติ
ปกติเล่นยังไงว่าลืมไปละ
ตั้งโจทย์แล้วก็ทำของตัวเองแล้วก็อธิบายแล้วก็ไปทำโจทย์ของคนที่อธิบายไปแล้ววนไปอย่างนี้เรื่อยๆอันนี้เลย นี่อันนี้เลย
เจอสปีดโอ้ยเหี้ย
ตั้งโจทย์ดีๆนะ
ไอ้ลูกกูตั้งแบบเฮี้ยนะเฮี้ยนะทุกคนกูตั้งเฮี้ยมากเลยนะ
ครึ่งวันนะ
ตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะคือ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเขียนอยู่เออเสร็จแล้ว
เนี่ยดอกไม้มันต้องมีดอกไม้
เดี๋ยว เฮียปากกาแผ่นแบนหมดชิบหายเลย นี่กูต้องทำอะไรต่อไป โอ้โห อะไร ลาเวนเดอร์อีก
โซโล่เลยใช่ป่ะโซโล่แบบโซโล่
โอ้ยเวลาหมดแล้วกูเขียนเต้นได้อย่างเดียวเต้นเต้นเต้นเหี้ยอะไรวะเออไปเต้นก็เต้น
อ๋อ
เอาชิบหายแล้ว
มา
กับน้อง มันอมงานเหี้ย
มาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเอาเสียงภาคด้วยแล้วกัน
อาจารย์แดงกีตาร์
เอ้ยอย่าบอกนะเอ้ยกูมาถูกโจทย์ว่ะ
เอ้ยมาถูกโจทย์ว่ะ
โซโล่กีตาร์แบบอาจารย์แดง
เฮ้ยถูกโจทย์ว่ะเฮ้ยถูกโจทย์ว่ะ
บูรู้ไหมกูอ่ะเขียนมั่วๆเลยตอนแรกกูเขียนมั่วๆเลยตอนแรกกูไม่รู้ว่ามันคืออาจารย์แดงเว้ยกูเขียนไปงั้นเลยเว้ย
เหลือแค่เต้น
ได้อาจารย์แดง
นั่นมันคือกีตาร์
ดรีม
ดรีมว่ะ
โจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
มีเหรอ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นแข็งแรง
ดีซี
อาจารย์แดงโซโล่กีตาร์
ทำไมเป็นอาจารย์แดงวะอาจารย์แดง
ที่มันเหมือนเมื่อกี้นะ
เหมือนแดง
ขวดใหญ่มากๆมีน้ำด้วย
ใหญ่มากๆน้ำด้วย
เอา
ขวดน้ำกับน้ำอีกครึ่งขวด
อะไรวะเนี่ย
ขวดพลาสติกที่มีน้ำ
ขวดพลาสติกที่มีน้ำมาดู
ผมตกแต่แบบแต่ตรงตัว
สุดยอด
วาดสวยด้วยนะไอ้เหี้ย
วาดสวย
หลับตาวาดเลยสัตว์
ฮือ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 ไกลมาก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 
จุกู
หนูร้องไห้กับคนตัวจิ๋ว 0.5555555
อะไรวะเนี่ย
หนูแฮมสเตอร์กับคนแคระ
หนูแฮมสเตอร์คนแคระอะไรวะ
มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่านทำไม
ไม่ได้อ่าน ตาบอด
เปลี่ยนโจทย์ได้ขนาด
ตาบอดไอ้โง่ได้แค่นี้จริงๆ
เหี้ยมึง add เฟซไปถามก่อนไหมไอ้เหี้ย
พ่อหลวง
โจทย์นี้ไม่ดีโจทย์นี้ไม่ดี
รักเธอจนผมแห้ง
รักเธอจนผมแห้ง
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ผมยาวผมแห้งแล้ว
ผมยาวผมแห้งแล้วทีว่าผมแห้งผมแห้งแซนด์วิชแซนด์วิช
ไม่รู้อยู่ดีว่ะ
ห้า
คือให้ตั้งโจทย์แล้วก็ให้เราตอบตามที่เขาตั้งขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
ได้
ไม่ใช่เลยอยู่แล้วไม่ใช่เลย
พ่อวะ
ไม่ไงหมายถึงว่าตอน
มึงแล้ว เหนื่อยสงสารคนได้ของกูไปจังวะ
กูสงสารตัวเองคือกันนี่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อันนี้มีจังวะอ๋อโอเค
โอเค
ที่พายแล้วโอเคเอาแบบนี้ไปเลยดูไม่ทัน
อะไรวะเนี่ย
ทุเรศนะรูปที่กูได้นะตั้งใจกันจัดอ่ะโชว์ตัง
เหี้ยอะไรเนี่ย
พิมพ์อะไร
คุรามะคุรามะเห็นแล้ว
เหี้ย
มาดูกัน
นั่นมันตัวอะไรวะนั่น
ตัวอะไรวะนั่น
อะไรวะ
โอ้โห
คุรามะคุรามะ
โอ้โห
คุรามะ
คุรามะ
คุณละมา
มนุษย์ต่างดาวสีเขียวบนดาวพฤหัสบดี
เรื่องที่กูไอ้เหี้ยมันเรื่อง
เป็นการในซาก
ไม่ได้จริงๆ เออ มันเหลือแค่นั้น
จำไม่ได้
แทงใจเฮียไรไม่รู้กูเดา เขาขึ้นหัวคันมาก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 
สัตว์หัวชมพูด้วยไอ้เหี้ย
อันนี้กูไม่เคยเห็นเลยนี่กูบอก
คนครึ่งบนสีแดงครึ่งล่างสีน้ำตาล
ตรงตัวตรงตัว
เซฟไว้ก่อนเลย
ประธานาธิบดีอยู่บนดาวอังคาร
อ๋อ
ว่า
มึงดูกูจำรูปไม่ได้
โอ้
แบทแมน
นี่กูจะวาดเป็นเจ็ตเล
สไปเดอร์แมนเยอะวะ
ผลงานแบบแอบสแตรก
แอสแตรก
แต่สไปเดอร์แมนเว้ย
โอเคนี่ก็
อะไรเหี้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กอ้วนเลย
ที่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เหี้ยโอ้โหจินตนาการล้ำเลิศไอ้เหี้ยมองเป็นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนได้ไงวะบูเหี้ย
<laughs>